พาไปถิ่มขยะพี่น้อง เดินเที่ยวเล่น ดูบรรยากาศกรุงเทพ เดินมาทิ้งขยะ นี่มองทิ้งขยะพี่น้อง ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศในซอย ไปหา ไปหาย่ามป้อมย่ามกันนะ พอเห็น ว่าสิว่านเพิ่นไปซื้อของพี่น้อง ไปใส่นอวินมอเตอร์ไซค์ เอา มาแล้ว ไปซื้อของให้เนี่ย ไปซื้ออ่า นี่รายการอยู่นี่ แต่เอามาพรุ่งนี้ก็ได้
อ่า สำลีม้วน
แทนเอาสองสองม้วนม้วนประมาณเจ็ดสิบบาทแม่นบ่
อ่าประมาณนั้น
อ่าอ่า
กวางตุ้งไทย
เอ่อกวางตุ้งครั้งที่แล้วนะกวางตุ้งไอ้ไอ้นั่นไม่ไม่ได้เด้อเอากวางตุ้งไทย
เอายอดวะ
เออเอาแต่ยอดมัน
กวางตุ้งไทยเอาแต่ยอด
เออ แล้วก็ฟักทองหนึ่งหนึ่งซีก
ฟักทองหนึ่ง สิบ
ที่เขาหั่นไว้เป็นชิ้นๆน่ะ
มะละกอ
มะละกอหนึ่งลูก
ดิบบรรทุก
แล้วก็ มะเขือเทศเอามามะเขือเทศนี่ที่เขาใส่ส้มตำนะไม่เอาลูกใหญ่นะ
อ่าลูกเล็ก
เออสักยี่สิบบาท ออกมาก่อนได้ไหม
ๆมะละกอสุกว่าดิบ
มาดิบๆตัวเอามาตำ
อ่า
เออเอาออกมาก่อนเด้อ
ยี่สิบกว่าบาท โอเค
เออเออเดี๋ยวพรุ่งนี้สิโอนเพราะว่าไม่มีตังค์สด พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้
นี่แล้ว
เอาเออเออ ฝากคนซื้อของพี่น้อง ไปตลาดก็ได้ ยามค่ำคืนของกรุงเทพพี่น้องพาเที่ยวกรุงเทพ พาเที่ยวกรุงเทพกลางคืนกลางคืน สิว่ายางเร็วเนาะเมื่อกี้มันอยู่ถนนพี่น้อง นี่ข่อยมายืนอยู่หน้าบ้าน มายืนอยู่หน้าบ้านแล้วเบิ่ง เบิ่งกรุงเทพกรุงเทพกลางคืนเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งตึกเพิ่น คอนโดคอนโด คอนโดแถวนี้สิ ราคาแพงพี่น้อง ราคาแพง มันอยู่ใกล้เศรษเขตเศรษฐกิจเนาะใกล้ พื้นที่มันอยู่ใกล้ใกล้สุขุมวิทแถวนี้มันสิเนื้อที่มันสิแพง แม้กระทั่งห้อง ห้องพัก คอนโด มันเป็นคอนโดดุหรูแหมพี่น้องแถวนี้แหม เนี่ย ตึกนี่ส่วนมาก ตึกนี่แถวนี้แหละส่วนมากสิเป็นญี่ปุ่น พวกญี่ปุ่นพวกเกาหลีเข้ามาอยู่ กบานี้ซอยนี่ ซอยนี่ออกไปพูนเด้อพี่น้องออกออกทางพูนไปมันสิออกสุขุมวิทเนาะ สิมีแต่อาหารญี่ปุ่นกับอาหาร ร้านอาหารเกาหลี แต่ว่าสิไปไทยบ่ได้หรอกมันสิมันสิเห็นโลโก้เขา เนี่ยออกทางพูนมันออกสุขุมวิทพี่น้อง บรรยากาศยามคืนงามบ่ งามเนาะเบิ่งแน่ อยู่หลังตึกสองตึกนี่มันสิมันสิเห็นตึกเซ็นทรัล อ่า ท่านอ่า เส้นทรัลที่อย่างที่มันเปิดใหม่อ่ะอยู่ตรงอ่าถนนอ่าวิทยุ อยู่หลังหลังตึกสองตึกนี่แต่ว่ามันเดินไปตรงนั้นมันจังสิเห็นพี่น้อง สิพาเดินมาเบิ่ง บ่เห็นดอกตรงนี้บ่เห็น มันต้องต้องไปอีกข้างหลังตึกพุ่นมันจังสิเห็น เพราะว่าตึกสองตึกนี่มันบังอยู่ ทางพี่ทางพี่มันสิงามเพราะว่ามันบ่มีสายไฟพะลุงพลัง คันไปถ่ายทางพุ่นน่ะมันเห็นไอ้พวกนี้สายไฟมันแล่นมันแล่นข้ามตรง มันมีสายอยู่สายไฟข้าม ข้ามจากตึกนี้ไปตึกพุ่นมันก็เลยบ่งามพี่น้องทางพี่บ่งามคือทางพุ่น นะ กรุงเทพยามค่ำคืนพี่น้อง สวยบ่สวยบ่ ท้องฟ้า มองนี่สิถ่ายไว้จังน้อยมันเสียโลโก้ไอ้คอนโดเขา เอาขึ้นสูง มันก็สินั่น อาจสิไปโชว์อีกเนาะพี่น้อง เอาบรรยากาศบรรยากาศกรุงเทพยามมื้อแลงมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ความสวยงามกลางค่ำกลางคืน แสงไฟสว่างจ้า เห็นไหม งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวลงจากลงจากไอ้ไทยไอ้นี่เราสิ ลงจากไอ้ถ่ายวิดีโอเราสิถ่ายรูปไว้จังน้อยยามกลางคืนบ่ค่อยได้ถ่ายกลางคืนไอ้เป็นภาพนิ่ง ต้องหลบจังน้อยเพราะว่ารถมาข้างหลังบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ถนนบ้านข่อยหน้าบ้านข่อยติดถนนค่ะ ความสวยงามของกรุงเทพพี่น้องตอนกลางคืนจ้า สวยงามค่อยค่อยค่อยชอบถ่ายมุมนี่เพราะว่ามันงาม เห็นบ่ แวบออกมาจังหน่อย ขันเป็นไทยตรงข้างหลังมันบ่งามพี่น้อง มันไอ้ถนนมันน้อยถนนมันน้อยมันบ่เห็นแสงแสงไฟ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ล่ะจ้าขอบคุณหลายๆที่เขาชมคลิปเด้อพี่น้อง